สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพาขวัญครับ นี่อาขี่รถเล่น มากับพลครับ
พี่น้องพี่น้อง
พลครับส่วนตัว เป็นได จ้างมือละสองร้อย
เด็กกัน
นี่ขับรถในขี่ นี่ครับ พาขี่รถเล่น แถวแถวในเมืองร้อยเอ็ดครับ ชมบรรยากาศ ฝน กำลังกี่ตกครับ อืม บรรยากาศการเดินทาง นี่ครับก็จะ ตรงไปฮอลล์วอร์ดสั้น
ตรงไปทางนี้
เนี่ยตามฮอลล์วอร์ดเล่นวะ
เนี่ย
เก็บข้อนี่เป็นเป็นบัตรเนี่ย พายุ ฝนกำลังหยุดตกครับ พายุเขา นี่พวกเราครับส่วนตัวมาขับรถไหน จ้างมือละสองร้อย เอาตัว ใครก็อยู่ซื่อ
แย่แย่
นี่ครับแมคโครร้อยเอ็ดครับ ขี่รถเล่นขี่รถเล่นขี่รถเล่น ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ พาพี่น้องนั่งรถเล่น นั่งรถเที่ยวเมืองร้อยเอ็ด เมืองร้อยเกิน เมืองหมอลำ ปวดแขนเลยวะ
ไปยังไงมาจากไหน
อืม นี่ครับสวยงามสวยงามครับ บรรยากาศ ครับโลตัส
บรรยากาศเป็นตอนนอน เป็นตอนนอนเวียน
เมืองร้อยเอ็ดครับ ใหญ่มาก ขับดีๆขับดีๆว่าล่ะครับ ใหญ่กระตุก
สวิสวัสดิ์
บรรยากาศการเดินทาง รับชมต่อครับ ใกล้ชอนหอโหวตแล้ว โอ้หอโหวต เมืองร้อยเอ็ด นี่ สวยงามครับ
นี่ครับติด
ขี่รถมาดูหอโหวต
ติด ติดไฟแดงตามท้องเรื่อง
ว่ามัน ไฟแดงนี่ว่ามันใน สองร้อยเมตรมีอันหนึ่งวะ
แต่สองร้อยอยู่นะ
นั่นวะ
นั่นนะประมาณสามร้อยไปนั่นสามร้อยเมตรเออ
อืมสามร้อยเมตร
ไม่มีแยกเนาะ แล้วก็ปล่อยสวนปล่อยสวนกันได้ป่ะเนี่ย
จัก จักวิวะนี่เออ ไป
เนี่ยปล่อยไฟเขียวพร้อมกัน
อืม ว่าก็จูบนากัน
ทางคุณกับมาทางพี่กับไป ไฟแดงปัจจัย
มาครับ พาไปน้องขี่รถเล่น ขี่รถเล่นครับเมืองร้อยเอ็ด ซอยด่าเขาเดิน
ยินเตกอะ ยินเตกวะ
นี่ครับโอ้สวยงามครับ หอโหวตเมืองร้อยเอ็ดครับ โอ้สูงใหญ่ นี่ครับ โอ้สูงไงเลยคุณ เห็นไหมครับโอ้ หอโหวตเมืองร้อยเอ็ดครับ โอ้ สูงใหญ่ตะการตา เคยไปเที่ยวไปครับพี่น้อง นี่ครับตั้งอยู่ใจกลางเมืองร้อยเอ็ดครับบึงพระลานชัยครับ หอโหวต สวยงามครับ อืมมีสวน สวนออกกำลังกาย สวนออกกำลังกายพร้อมครับโอ้สวยงามสวยงาม เออ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับฝากติดตามช่องน้องพาขวัญด้วยนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย